ยินดีต้อนรับคุณครูทุกๆท่านเข้าสู่หลักสูตรออนไลน์ เพื่อพัฒนาครูสู่สังคมดิจิทัลนะคะ ดิฉันนางสาวพิจิตรา ถ้ำกลางค่ะ ครูโรงเรียนบ้านกล้วยจอหอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูโบนะคะ ในหัวข้อการสอนภาษาไทยผ่านนิทานค่ะ ซึ่งจะมีความสนุกและก็น่าติดตามขนาดไหน ขอเชิญคุณครูทุกๆท่านติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบดีค่ะ ภาษาไทยมีความสำคัญ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยของเรา และยังเป็นภาษาที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและกันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในการเรียนรายวิชาภาษาไทยนะคะ ยังมีความสำคัญกับเด็กๆนักเรียนของเรา เพราะวิชาภาษาไทยเป็นวิชาพื้นฐานที่จะปูพื้นฐานให้กับนักเรียนไปต่อยอดในรายวิชาอื่นๆได้นั่นเองค่ะ และจะดีหรือไม่คะ จะดีกว่าหรือไม่ ถ้าหากว่าในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยเนี่ยนำนักเรียนของเราไปสู่สมรรถนะได้ หรือจะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย จะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวิชาหรือนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนภาษาไทยผ่านนิทาน หรือภาษาไทยผ่านวรรณกรรมนะคะ เป็นนวัตกรรมที่มีรูปแบบมาจากโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ที่มุ่งสร้าง literacy ให้กับนักเรียน หรือมุ่งสร้างการรู้หนังสือให้กับเด็กๆนักเรียนของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรายวิชานี้แล้ว หรือใช้นวัตกรรมภาษาไทยผ่านนิทานแล้ว จะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อย่างแน่นอนค่ะ และจะทำให้เด็กๆสามารถจับใจความสำคัญ ตีความได้ สร้างสมรรถนะในการสื่อสาร และนำไปสู่การสร้างกระบวนการคิดขั้นสูงให้กับเด็กๆนักเรียนของเราอีกด้วยค่ะ มาดูขั้นตอนของการสอนภาษาไทยผ่านนิทานกันบ้างนะคะ มีอยู่ 5 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เป็นขั้นตอนของการคาดเดาเรื่องค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เป็นขั้นตอนของการอ่านนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เป็นขั้นตอนที่เด็กๆจะได้ใช้กระบวนการคิดขั้นสูง นั่นก็คือการตีความใต้บรรทัดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักภาษากันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 เป็นขั้นตอนของการสื่อสารสาระสำคัญจากเรื่องออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบต่างๆค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเด็กๆจะใช้วิธีการสร้างเป็นการ์ตูนช่องทำโปสเตอร์ เขียนรีวิว หรือทำเป็นหนังสั้นก็ได้นะคะ ค่ะถ้าหากว่าคุณครูสนใจนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยผ่านนิทาน คุณครูจะเริ่มต้นอย่างไรดี วิธีการง่ายๆเลยค่ะ คุณครูโบขอแนะนำนะคะ ให้คุณครูค่ะ เลือกนิทานหรือวรรณกรรมค่ะ ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของคุณครูเอง ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูโบขอเลือก นิทานเรื่องแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุค่ะ เพื่อใช้ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เป็นขั้นตอนของการคาดเดาเรื่องนั่นเองสำหรับการคาดเดาเรื่องค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณครูสามารถใช้ปกนิทานค่ะ คำจากนิทานค่ะ เป็นคำสำคัญนะคะ หรือสิ่งของก็ได้ค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาให้เด็กๆใช้ในการคาดเดาค่ะ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆ เราก็จะสามารถใช้ปกนิทานให้เด็กๆคาดเดาได้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจ เป็นการดึงดูดความสนใจของนักเรียนนั่นเองค่ะ เพราะเด็กๆก็จะตื่นเต้นค่ะว่าเรื่องราวที่อยู่ในเรื่องกับสิ่งที่ตัวเองคาดเดาเนี่ยจะตรงกันไหม หรือเราจะคาดเดาได้ถูกต้องไหม เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เราจะคาดเดาเรื่องแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุโดยใช้ปกนิทานนั่นเองนะคะ ซึ่งในขั้นตอนของการคาดเดาค่ะ คุณครูสามารถตั้งคำถามเพิ่มเติมให้กับเด็กๆของเราได้ เช่น นักเรียนเห็นอะไรบนปกนิทานบ้าง เด็กๆก็จะตอบเห็นแม่มด เห็นขนม เห็นไม้คทาก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆจะตอบว่าอะไร ขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆเขาจะมองเห็นอะไรนะคะ แล้วถ้าพูดถึงขนมหวาน เด็กๆนึกถึงอะไรและเพราะอะไร แล้วถ้านึกถึงแม่มดล่ะ เด็กๆนึกถึงอะไร เพราะอะไร เราก็ชวนเด็กๆพูดคุยเพื่อทำให้เด็กๆเนี่ยกล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออกนั่นเองค่ะ เป็นขั้นตอนที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนที่2ค่ะ ขั้นตอนของการอ่านนั่นเองค่ะ เป็นขั้นตอนที่จะทำให้เด็กๆนะคะ รู้แล้วค่ะว่าสิ่งที่ตัวเองคาดเดามาตรงประเด็นในเรื่องหรือไม่ค่ะสำหรับขั้นตอนของการอ่านค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น2รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1คือการอ่านเพื่อจับประเด็นค่ะ และรูปแบบที่2การอ่านแล้วไฮไลท์คำค่ะ จะเป็นยังไงคุณครูมาดูได้เลยนะคะ ค่ะ ในรูปแบบที่1การอ่านเพื่อจับประเด็นค่ะ เราจะแบ่งการอ่านออกเป็นหลายๆรูปแบบ เพื่อฝึกเด็กๆนักเรียนของเรา แบบที่1ค่ะ อาจจะให้คุณครูอ่านก่อน อ่านให้เด็กๆฟัง แล้วให้เด็กๆอ่านตาม แบบที่2อาจจะให้เด็กๆอ่านตามเพื่อน รูปแบบที่3ค่ะ อาจจะอ่านพร้อมกันหรืออ่านในใจ เราจะใช้วิธีการไหนหรือรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ เพื่อสร้างให้เด็กๆเป็นนักอ่านนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้นักเรียนทุกๆคนค่ะ เมื่ออ่านแล้วอย่าลืมสิ่งสำคัญนะคะ คุณครูป้อนคำถามเข้าไปค่ะว่า เมื่อเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆมีความรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ในเรื่องมีใครทำอะไร มีใครบ้าง ใครทำอะไรบ้างนะคะ ชี้แจงได้เลยค่ะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน เรื่องต้องการสื่อสารอะไรหรือ เป็นการอ่านเพื่อหาแก่นของเรื่องนั่นเองค่ะ อ่านไม่ใช่แค่อ่านออกอย่างเดียว แต่ต้องอ่านแล้วรู้ด้วยว่าเรื่องต้องการจะสื่อสารอะไรกับผู้อ่านนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วที่คุณครูเห็นอยู่นี้นะคะ เป็น QR code ค่ะ นิทานเรื่องแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุนะคะ เวลาอ่านค่ะ คุณครูขอเพิ่มเทคนิคนิดนึงนะคะ เวลาอ่านค่ะ คุณครูอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะสำคัญมากๆ คือการเอ่ยชื่อผู้แต่ง อ่านชื่อผู้แต่ง ผู้วาดภาพ หรือรวมไปถึงสำนักพิมพ์ด้วยค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ย รู้สึกว่าเราอยากเป็นเจ้าของนิทานบ้าง อยากเป็นเจ้าของหนังสือบ้าง แล้วก็เป็นการให้เกียรติผู้แต่งนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่อ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมอบหมายภารกิจให้เด็กๆค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียงลำดับเหตุการณ์ในรูปแบบของ Timeline Story Mapping หรือว่าเป็นการสร้างการ์ตูนช่องก็ได้ ในขั้นตอนนี้ก็เพื่อตรวจสอบค่ะว่าเด็กๆของเราเนี่ยมีความเข้าใจที่ตรงกันไหม สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ค่ะ รูปแบบที่2ของขั้นตอนที่2นะคะ เป็นการอ่านแล้วไฮไลท์คำค่ะ ในขั้นตอนนี้คุณครูสามารถใช้เทคนิคเรื่องของสีได้เลย ถ้าหากว่า เด็กๆมีสีไม้ เราก็อาจจะถามว่าเด็กๆคะ เด็กๆชอบสีอะไร ลองหยิบสีขึ้นมาสักหนึ่งแท่ง แล้วให้เด็กๆเนี่ยเอาสีที่ตัวเองชอบระบายไฮไลท์คำ ไปยังคำที่ตัวเองคิดว่าเป็นคำศัพท์ใหม่คำศัพท์ยากหรือคำที่เด็กๆยังไม่รู้ความหมาย กรณีที่เด็กๆมีคำยากหรือคำศัพท์ใหม่ไม่เยอะไม่มากพอ คุณครูสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เช่น ในเรื่องนี้คุณครูโบขอเพิ่มคำว่าตื่นตาตื่นใจ ราย อบอวน รุก ครอบงำ กล่อม กรู หลงไหล เสื่องซึมค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เพิ่มคลังคำศัพท์ให้กับเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆไฮไลท์คำแล้วจากคำที่ตัวเองเลือกหรือคำที่คุณครูเพิ่มเติมให้ คุณครูก็ป้อนคำถามไปเลยค่ะว่า นักเรียนมีความเข้าใจต่อคำเหล่านี้ว่าอย่างไรบ้าง แล้วเราจะนำคำเหล่านี้ไปใช้ในสถานการณ์ใดได้บ้างค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแชร์ความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ คุณครูอย่าลืมนะคะว่าเด็กที่เรียนในระดับชั้นเดียวกัน แต่ประสบการณ์แตกต่างกัน ความหมายที่แต่ละคนบอกมาก็อาจจะไม่ตรงกันก็ได้ค่ะ และสุดท้ายสำหรับขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนของการอ่านนะคะ เพิ่มคำถามเข้าไปค่ะ ให้นักเรียนเขียนค่ะ เหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลง เขาอยากเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหน และในตอนจบของเรื่อง อยากเปลี่ยนตอนจบหรืออยากเขียนตอนจบใหม่ให้เป็นอย่างไร แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนำมาเสนอแลกเปลี่ยนกันนั่นเองค่ะ มาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 กันแล้วนะคะ คุณครูขาขั้นตอนที่ 3 ค่ะ การตีความใต้บรรทัด ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 ระดับด้วยกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะได้ใช้กระบวนการคิดขั้นสูงกันแล้วนะคะ คุณครูค่ะมาดูกันที่ระดับที่ 1 ค่ะ เราจะตีความเรื่องสิ่งที่เรื่องไม่ได้บอกค่ะ เริ่มต้นคุณครูต้องอ่านนิทานก่อนนะคะ เพื่อหาคำถาม สัญลักษณ์สัญญาที่ซ่อนอยู่ภายในเรื่องที่เรื่องไม่ได้บอก เพื่อตั้งคำถามแล้วก็ให้นักเรียนของเราเนี่ยตอบค่ะ ระดับที่ 2 ค่ะ ตีความเพื่อสะท้อนความเชื่อสังคม วัฒนธรรม การดำเนินชีวิตเพื่อเปรียบเทียบกัน อย่างที่คุณครูโบบอกไปค่ะว่าเด็กๆของเราเนี่ยอาจจะเติบโตมาไม่เหมือนกันในสังคมที่แตกต่างกัน ตรงนี้เด็กๆก็จะได้มาแชร์ความคิดเห็นนะคะว่า ความเชื่อสังคมวัฒนธรรมที่ตัวเองเติบโตมาเนี่ยเป็นยังไงของเพื่อนเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตัวอย่างการตีความใต้บรรทัดจากเรื่องนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีคำถามอะไรที่น่าสามารถแบบเด็กๆที่เขาน่าจะนำไปตีความได้ คุณครูน่าจะเอาไปตั้งคำถามให้ได้นะคะ เช่น เวทมนต์ของแม่มดเทียบเคียงได้กับสิ่งใดในปัจจุบันคุณครูคิดว่าเด็กๆตอบคำถามข้อนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะคุณครู เด็กๆก็จะตอบว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะตอบว่าเวทมนต์ของแม่มดเนี่ยเทียบเคียงได้กับโฆษณาในปัจจุบัน เพราะโฆษณาจะทำให้เราหลงเชื่อซื้อรับประทานในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองหรือขนมที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ต่อไปของเรื่องจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าผู้คนยังทานขนมหวานอยู่แบบนี้เหตุการณ์ต่อไปของเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ คนทั้งเมืองหลงไหลในขนมหวานจนไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอาหารให้อยากกินแต่ขนมหวานแล้วเมืองทั้งเมืองก็มีแต่คนเซื่องซึมร่างกายทรุดโทรม จากข้อความเหล่านี้นักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคำถามนะคะ นักเรียนจะทำอย่างไรจึงจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้กับตนเองหรือคนอื่น หรือรวมไปถึงการกินอาหารหวานมากจนเกินไปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างเห็นไหมคะคุณครูแค่เรื่องเรื่องนี้แค่เรื่องเรื่องเดียว ทำให้เด็กๆได้เกิดกระบวนการคิดอย่างมากมายคิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นรวมไปถึงวิธีการป้องกันด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 4 กันแล้วนะคะการเชื่อมโยงหลักภาษานั่นเองค่ะจะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกกับการสร้างคอนเซปต์หลักภาษานะคะรวมไปถึงเป็นการเปิดประสบการณ์ทางภาษาให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะขั้นตอนง่ายมากๆเลยค่ะให้คุณครูนะคะเลือกหลักภาษาหนึ่งเรื่องที่คุณครูต้องการจะสอนเด็กค่ะอย่างเช่นเรื่องนี้คุณครูโบขอเลือกเกี่ยวกับคำควบกล้ำคุณครูโบก็จะไปหาคำควบกล้ำที่อยู่ในเรื่องแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุค่ะถ้าหากว่าไม่เพียงพอนะคะคุณครูสามารถเปิดนิทานเล่มอื่นหนังสือเล่มอื่นเพื่อหาคำควบกล้ำหรือหลักภาษาที่คุณครูจะใช้มาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลำดับต่อมาค่ะสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมคุณครูโบค่ะให้นักเรียนเติมตัวอักษรที่หายไปจากคำที่กำหนดให้เด็กๆก็จะช่วยกันเติมตัวอักษรลงไปค่ะถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรนะคะเพราะเราจะมีขั้นตอนที่ให้เด็กๆช่วยกันตรวจสอบค่ะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะพูดกับเด็กๆว่า นักเรียนคะมีคำไหนที่นักเรียนรู้สึกว่ายังไม่ถูกต้องและมีคำไหนที่นักเรียนต้องการช่วยเพื่อนแก้ไขไหม เด็กๆก็จะช่วยกันตรวจสอบแก้ไขจนถูกต้องแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้เขาได้มีส่วนร่วมในการสร้างคอนเซ็ปต์ทางหลักภาษาที่เขาจะได้เรียนรู้ด้วยการจัดหมวดหมู่คำค่ะ โดยคุณครูตั้งคำถามเลยนะคะว่าเด็กๆจะจัดหมวดหมู่คำเหล่านี้อย่างไร เขาก็จะมีวิธีการจัดค่ะ จัดถูกบ้างผิดบ้างก็ช่วยกันสลับช่วยกันเปลี่ยนจนสรุปสุดท้ายเขาก็รู้ว่าคำที่คุณครูกำหนดให้เหล่านี้เป็นคำควบกล้ำที่ควบด้วยรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ฟังแล้วยากไหมคะคุณครู เด็กๆได้ค้นพบคอนเซปต์ทางหลักภาษาด้วยตัวเองได้มีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆค่ะ จากนั้นค่ะ ก็มาสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับคำควบกล้ำพร้อมทั้งยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆก็ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตค่ะ จนได้สรุปความรู้เป็นคู่ออกมาแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำควบกล้ำค่ะ เดินทางมาถึงขั้นตอนที่ 5 กันแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนที่ 5 ของภาษาไทยผ่านนิทานค่ะ คือขั้นตอนของการสื่อสารและสาระสำคัญผ่านสื่อแบบต่างๆ เอ๊ะ เรามาแยกกันก่อนดีกว่าค่ะ การสื่อสารคืออะไร สาระสำคัญคืออะไร ผ่านสื่อแบบต่างๆ คืออะไร การสื่อสารเป็นขั้นตอนที่เด็กๆเนี่ยต้องนำเอาแก่นของเรื่องค่ะ หรือสาระสำคัญของเรื่อง หรือสารสำคัญของเรื่อง ไปสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจ ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ ก็คือการหยิบเอาแก่นของเรื่องที่เราหาตั้งแต่ในขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนของการอ่านนั่นเองค่ะ มาสื่อสารให้ผู้อื่นได้เข้าใจนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้ค่ะ คุณครูก็อาจจะตั้งคำถามให้กับเด็กๆก็ได้ค่ะว่า นิทานแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุต้องการสื่อสารสาระสำคัญอะไรกับเรา ซึ่งหลังจากที่เด็กๆเรียนเขาก็จะสามารถตอบได้ว่า เรื่องนี้ต้องการสื่อสารให้เราลดการกินหวาน ดูแลสุขภาพไม่เชื่อคำโฆษณาเหมือนกับที่เหล่านางฟ้าฟันผุหลงไหลใน ลูกอมหลงไหลในเวทมนต์ของแม่มดนั่นเองค่ะ แล้วคุณครูก็ตั้งคำถามต่อเลยค่ะว่า นักเรียนจะสร้างการสื่อสารให้ทุกคนลดหวาน และตระหนักต่อการดูแลตัวเอง เพื่อการมีสุขภาพที่ดีได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็จะคิดกันค่ะ แล้วก็ลงความเห็นที่ว่าโอเคค่ะ โอเคครับ ผมหนูจะใช้วิธีการทำโปสเตอร์ ซึ่งจริงๆในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะเลือกการทำโปสเตอร์ การ์ตูนช่อง การเขียนรีวิว หรือการสร้างคลิปสั้นๆ หรือหนังสั้นก็ได้นะคะ เพื่อสื่อสารให้กับผู้อื่นเข้าใจถึงแก่นของเรื่องค่ะ และนี่ก็คือผลงานของพี่ๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ที่ได้ออกแบบโปสเตอร์ลดการกินหวานเพื่อสุขภาพค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะได้เห็นค่ะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาก็ออกแบบโปสเตอร์ที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือประโยคคำพูดที่ใช้ในการรณรงค์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณครูขาหลังจากที่ได้เห็นขั้นตอนของภาษาไทยผ่านนิทาน หรือภาษาไทยผ่านวรรณกรรมทั้ง 5 ขั้นตอนแล้ว เด็กๆของเราจะเกิดสมรรถนะไหมคะ ใช่ค่ะ เกิดแน่นอนค่ะ สมรรถนะผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากการเรียนภาษาไทยผ่านนิทานหรือวรรณกรรม คุณครูจะเห็นได้ว่ามีครบทุกข้อเลย มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ความสามารถในการสื่อสาร ถ้าคุณครูสังเกตตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 5 เด็กๆได้ใช้กระบวนการสื่อสารทั้งกับคุณครู กับเพื่อนและผู้อื่น ครบทุกกระบวนการเลยนะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ ความสามารถในการคิดค่ะ เด็กๆจะได้คิดจากคำถามที่คุณครูป้อนให้ เด็กๆจะได้คิดจากคำถามที่เพื่อนๆถามอย่างแน่นอนค่ะ ฝึกการถามฝึกการตอบให้กับเด็กๆของเรานะคะ ครบทั้ง 5 ขั้นตอนเลยค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ ความสามารถในการแก้ปัญหา เห็นได้ชัดที่สุดในขั้นตอนไหนคะ ขั้นตอนที่ 4 ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เป็นขั้นตอนของหลักภาษา ถ้าคุณครูสังเกตดูเนี่ย เด็กๆจะเริ่มจากการเล่นเกมก่อนค่ะ แล้วก็จัดหมวดหมู่ของคำค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ช่วยกันดูค่ะว่า มีคำไหนที่ยังไม่ถูกต้องช่วยกันแก้ปัญหา เปลี่ยนแปลงให้ถูกต้อง จัดหมวดหมู่คำให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตสำคัญมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้จากแก่นของเรื่องค่ะ ที่จะนำนักเรียนไปสู่ถึงขั้นตอนของการเลือกรับประทาน ขั้นตอนของการดูแลสุขภาพ และยังสื่อสารในขั้นตอนที่ 5 ให้ผู้อื่นเนี่ยปฏิบัติตามได้อีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะ เด็กๆจะค้นคว้าหาข้อมูลหาคอนเซปต์ในขั้นตอนที่ 4 ก็คือขั้นตอนของหลักภาษานั่นเอง แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เด็กๆก็สามารถใช้ได้ในทุกๆขั้นตอนเลย เช่น ขั้นตอนที่ 2 ในช่วงของการไฮไลท์คำค่ะ คำใดที่ไม่รู้ความหมายก็สามารถใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการหาความหมายได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาษาไทยผ่านนิทาน หรือภาษาไทยผ่านวรรณกรรม พอที่จะนำนักเรียนของคุณครูพัฒนาไปสู่จนเกิดสมรรถนะได้บ้างหรือไม่คะ ค่ะ การสอนภาษาไทยผ่านนิทาน หรือการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรมค่ะ จะทำให้นักเรียนสามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จนทำให้นำไปใช้ในชีวิตได้ดี เหมาะกับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งให้นักเรียนของเราเนี่ยรักการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณครูทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ คุณครูอย่าลืมดาวน์โหลดคู่มือประกอบการอบรม หลักสูตรการสอนภาษาไทยผ่านนิทาน และทำชิ้นงานเพื่อใช้แนบเป็นหลักฐานรับวุฒิบัตรผ่านการอบรมค่ะ